สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 31 สิงหาคม 2567 มื้อแล้วใกล้มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยแล้วเด้อพี่น้อง มีไผฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่น้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางเนาะ มื้ออื่นสัญจรไปทางร้อยเอ็ด เลขสิออกไปทางใดน้อ สิออกไปทางเจ้าหรือสิออกมาทางเฮาเนาะ บาดนี้เนาะจ้ะ ก็อย่าลืมเด้อ ผู้ใดมีตัวเลขเนาะค่ะ ฝันเด็ดฝันดีฝันดัง สามารถนำมาแบ่งปันในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนได้นะคะ แอดไอดีมาได้เลยจ้า นี่เป็นไอดีไลน์ส่วนตัวเนาะค่ะ ทางสาวบ้านนาค่ะ ทักทายมาได้ มาฝากมาต้อนได้จ้ะ หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะ อยากเข้ากลุ่มทางเพื่อนบ้านก็ทักทายมาได้ทางไอดีนี่จ้ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะดึงเข้าเนาะค่ะ กลุ่มเพื่อนบ้านทางริมฝั่งโขงพุ้นพี่น้องจ้ะ คันผู้ใดมักเนาะค่ะ ทางฝั่งโขง แต่ว่าผู้ใดมีรัฐบาลไทยเนาะค่ะ อยากแบ่งปัน บ่ว่าจะเป็นความฝันเนาะค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขบอกบุญ กะนำมาฝากมาต้อน หรือว่าสูตรหวยแม่นๆ แม่นๆ กะนำมาเว้าสู่กันฟังได้เลยจ้า คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ เป็นตัวเลขของหลวงพี่ปริศนาโคราช จากที่เพิ่นห่างหายไปนานพี่น้อง เพิ่นยากหลายแนวหลายอย่าง เพิ่นกลับมาแล้วจ้า เพิ่นส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง เลขเพิ่นบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวพี่น้อง กะเป็นตานำไปพิจารณาอยู่เด้อจ้ะ เนาะค่ะเนาะ กะยังย้ำเด้อค่ะ สาวบ้านนาหยิบยกตัวเลขเนาะค่ะ มาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้ะ เพิ่นส่งมาตั้งแต่วันที่ 29 พี่น้อง สาวบ้านนาเพิ่งมีเวลาว่างเนาะค่ะ จักว่ายากหยังแน่จ้ะ เอา บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้ก็เพิ่งวันที่ 31 จ้ะ มื้ออื่นเลขก็จะออก เลขจะออกตรงกับวันอาทิตย์ ย้านเลขออกแปลกๆ เด้พี่น้อง เนาะค่ะ บ่เบิ้ลก็หาม บ่หามก็เบิ้ลไปจั่งซั้น เอาค่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ เดี๋ยวสินำตัวเลขจาก อ.ปริศนาโคราชเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อจ้ะ ถืกปิดกั้นหลายค่ะ เอาค่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งตัวเลขนำ อ.ปริศนาโคราชไปพร้อมๆ กันเลยจ้า จ้า หลวงพี่ปริศนาโคราชเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่วันที่ 29 เนาะค่ะ ให้สาวบ้านนานำมาเว้าให้พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังค่ะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 เด้อค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งบนฟันไปที่ 9 เม็ดเดียวโตเดียวโคโล จับคู่ให้คือ 095 เนาะค่ะ 095 ตัดเล่นคือ 95 แต่ว่าสาวบ้านนาว่าให้ตัดเล่นเลยค่ะ 09 90 05 50 ประมาณนี้เนาะพี่น้อง คือมันมีตัวเดียวเนาะ 095 ก็ตัดเล่นภายในนี้ได้ สำหรับเลขล่างเพิ่นวิ่ง 7 โตเดียวโคโลไปที่ 27 27 เม็ดเดียวจ้า เลขธูปเพิ่นก็คือ 248 248 จ้ะ โอ้ เลขเพิ่นงามๆ ค่ะ 27 เอา ผู้ใดมักเลขธูปก็จัด แต่ว่าเลขเพิ่นนี่แตกสามตัวก็มีมาแล้วเด้อค่ะ ก็ถามเพิ่นไปอยู่ดอก คือหายไปนานแท้จ้า เพิ่นว่าเพิ่นยากเนาะค่ะ ยากหลายแนวหลายอย่าง เพิ่งกลับมา เอา บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวสิไปทวนตัวเลขให้ชัดๆ จ้ะ ว่าทางหลวงพี่ปริศนาเพิ่นให้ตัวใดมาแน่เนาะจ้ะเนาะ แต่สาวบ้านนาก็สิให้เบิ่งลายมือทางหลวงพี่ปริศนาเพิ่นส่งมาให้ล่ะจ้ะ เป็นลายมือเพิ่นโดยตรงเด้อนี่ค่ะ ตามนี้เลยจ้า ในงวดวันที่ 1 กันยา 67 เนาะ เพิ่นให้มาวิ่งบนฟันไปเม็ดเดียว 9 ตัวเดียวโคโลจ้ะ สามตัวเม็ดเดียว 095 แต่เพิ่นตัดให้ 95 ตัวเดียวเด้อค่ะ สาวบ้านนาก็ว่าให้ตัดหน้าตัดหลังเด้อมันเด้อ เพราะเพิ่นให้มาเม็ดเดียวแม่ค่ะบน สำหรับเลขล่าง เพิ่นให้วิ่ง 7 ตัวเดียวโคโล ฟันไปที่ 27 เม็ดเดียวค่ะ เลขธูปเพิ่น เพิ่นให้ 248 เด้อค่ะ 248 สำหรับเลขธูป เลขบ่หลายหางพี่น้อง ทุกครั้งทุกคลิปเนาะค่ะ ตั้งแต่ที่สาวบ้านนาเคยให้มา หลวงพี่เพิ่นจะให้มาประมาณนี้ล่ะ บ่หลายหาง แต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง สายวิ่งคันมักเลขเพิ่นนี่นำไปวิ่งรูดได้เลยค่ะ จั่งใดก็มีโชคแท้แน่นอน เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นก็ค่อนข้างแม่นเนาะจ้ะ ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ เพิ่นยากปานใดเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าแวะๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง คันมักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ โดนจิตโดนใจก็ลองจัดเบิ่ง แต่ว่าเลข 27 นี่ไปชนกับของทั้ง FC ร้อยเอ็ดที่เพิ่นฝันแม่นๆ เด้อค่ะ เพิ่นให้ 27 กับ 12 แค่นั้นสองหาง ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ นำไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่งเด้อค่ะ สาวบ้านนาก็หยิบยกมาเว้าสู่ฟังเป็นแนวทางจ้า งวดนี้หวยสัญจรเนาะค่ะ กะเดาทางยากเนาะค่ะ เพราะว่าหวยสัญจรนี่ อาจารย์ล็อกเพิ่นสิล็อกบ่ เฮาก็บ่รู้เนาะ เฮาเดาทางใจเพิ่นบ่ได้พี่น้องจ๋า กะมีหลายผู้หลายคนขอเลขเนาะค่ะ คนฝันแม่น 560 มา กะรอฟังเด้อ เพิ่นสิฝันโค้งสุดท้ายบ่ เพราะว่าสาวบ้านนากะรอเพิ่นอยู่ เพิ่นยังบ่มาหาจ้ะ ก็รอฟังว่ามื้ออื่นนี่ มื้อเลขออกนี่ เพิ่นจะฝันอีกบ่เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นฝันจั่งใดเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง หรือฝันจั่งใดบ่ฝันจั่งใดก็สิไปนำเพิ่นให้เนาะค่ะ ก็รอจ้ะ ก็ยังมีหลายเซียน เดี๋ยวสิตามทั้งเซียนหนองคายพร้อมค่ะ ว่าเพิ่นสิย้ำหยังโค้งสุดท้ายบ่เนาะค่ะ ก็สิได้นำมาฝากมาต้อน FC แฟนช่องเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขการเสี่ยงโชคเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็อย่าลืมเด้อค่ะ นำมาแบ่งปันเนาะค่ะ ในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนาะค่ะ สามารถนำมาแบ่งปันได้ค่ะ ตามนี้แหละค่ะ ID Line QR Code ที่ขึ้นให้อยู่นี่แหละจ้ะ เป็น QR Code ไลน์ส่วนตัวเด้อค่ะ สามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเหนือจากนั้นก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ออกไปเปิดค่าการมองเห็น ถืกปิดกั้นครับพี่น้องค่ะ เอาพี่น้องค่ะ คลิปนี้ผู้ใดได้เบิ่งได้ฟังก็ขอให้เฮงปังๆ รวยๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ